สวัสดีค่ะ Tammadoo Channel นะคะ โอ้ย เจอฉากนี้ก็อดขำไม่ได้ค่ะ อันนี้คือหิวมากใช่ไหมคะท่านทูตสวัสดีค่ะท่านทูต ท่านทูตหิวมากนะคะ งับไว้เต็มงวงเต็มปากเลยค่ะ แต่ก็ค่อยๆกินนะคะ ไม่ได้ว่ากินไวค่ะ แต่ว่าเป็นการเรียงหญ้าไว้เฉยๆนะคะ เพื่อให้กินมีความการกินของเขาจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็มารอส่งท่านทูตขึ้นบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะรอส่งท่านทูตขึ้นบ้านก่อนแล้วกัน แน่ๆมีการแยกหญ้าไว้นะคะ ใช้งวงนะคะ ใช้งวงที่แบบว่าเนี่ยกำมาคำใหญ่ๆนะคะ แต่ว่ามีการแบ่งกิน แล้วก็เรียงหญ้านะ เรียงหญ้าต้นคือเก่งนะคะ เรียงหญ้าได้แบบเป็นระเบียบเรียบร้อยจริงๆ เท่าที่เห็นก็ยังไม่หมดนะคะ ในกองนั้น แต่ก็มองหาพี่ควานละ เปลี่ยนทิศแล้วนะคะ เปลี่ยนทิศดูพุงเลยค่ะ พุงท่านทูตของเรา นะคะ ท่านทูตพุงป่องแล้วค่ะ จะขึ้นบ้านแล้วนะท่านทูตกินเยอะแล้ว ครบ2 ชั่วโมงแล้วนะ อันนี้คำสุดท้ายหรือเปล่าเอ่ย ก็กิจกรรมประจำทุกวันนะคะ ของท่านทูตก็ อาบน้ำแต่งตัวลงมาลงรักษานะคะ แล้วก็เดินกายภาพบำบัด แล้วก็เดินมา ที่จุดโชว์ตัวนะคะ ร้องยังไงก็พี่ปิวบอกว่า พี่ปิวบอกมาเลยนะคะว่า พอแล้ว เดี๋ยวจะขึ้นบ้านแล้ว อะไรแบบนี้ <laughs> ขึ้นไปกินข้างบนบ้านนะคะ หมดเวลาแล้ว วันนี้กินเพลินนะคะ ลืมเวลากลับบ้าน กินเพลินกินเพลินของมันอร่อยนะคะหญ้าบาน่า อร่อย ช่วงนี้หญ้าก็จะขึ้นเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝน ฝนตกก็ชุ่มฉ่ำกันทั่วหน้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้นอะไรก็อุ้มน้ำเขียวขจีกันหมดเลย อร่อยอร่อยนะคะ มีความสุขที่ได้ดู พลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ ในการทำคลิปค่ะ ก็เหมือนเป็นพลังบวกอีกพลังหนึ่งของแอด Tammadoo Channel นะคะ วันไหนเหนื่อยๆล้ามาก็ มาดูท่านทูตแบบนี้แหละค่ะ มีความสุขค่ะ ได้ดูทุกท่วงท่าของท่านนะคะ ก็อมยิ้มไปในตัว ทำงานมาเหนื่อยๆนี่เห็น โอ้ น่ารัก น่ารัก น่ารักตะมุตะมิ ท่าพักงวงพักงานะคะนี่ ก็เป็นกำลังใจดีๆให้ FC หลายๆท่านนะคะ ถ้าท่านเหนื่อยล้าก็โปรดจงมาดูพลายศักดิ์สุรินทร์ค่ะ ถ้ามีเวลาว่างก็เดินทางมาที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางได้ค่ะ มาชมน้องช้างที่นี่และกิจกรรมอีกมากมายนะคะ จุดโชว์ตัวอยู่ฝั่งโรงพยาบาลนะคะ จุดโชว์ตัวของพ่อพายอยู่ข้างโรงพยาบาลช้างเลยนะคะ พักงวง รอพี่ปิวนะคะ เพื่อที่จะเดินทางกลับบ้านนะคะ ตอนนี้ แวะมาหาพลายศักดิ์สุรินทร์ได้ แวะมาเล่นกับบาลันได้นะคะ มาชมความซนของบาลันสักหน่อยหนึ่งนะคะ ด้วยช่วงวัยของเขานะคะกำลังน่ารักค่ะ ของบารันนะคะกำลังน่ารักเลย ส่วนพังแสนหวานก็ น่ารักค่ะ ก็ยังเป็นเด็กอยู่นะคะพังแสนหวาน สมศรีนี่ก็ยังเด็กนะ หรือว่า มีความรู้สึกแอดมีความรู้สึกว่ายังเด็กอยู่ค่ะ10 ขวบนะ แต่ท่านทูตของเรานี่เป็นหนุ่มหล่อรูปงามนะคะกินรอพ่อแป๊บหนึ่ง พ่อปิวกำลังเตรียมของนะคะ เพื่อที่จะพาขึ้นบ้านแล้ว พาขึ้นไปพักแล้วนะคะ แต่วันนี้รู้สึกว่าท่านทูตกำลังหิวอยู่ยังหิวอยู่นะ นี่คือสวิงงวงกึ๊บ <laughs> หิวยังหิวอยู่นะคะ ของกินที่จริงของกินก็ยังเหลือนะคะ ข้างหน้า เตรียมตัวขึ้นบ้าน ถอยแล้วนะคะ ถอยแล้ว ขอโทษที่มุมกล้องไปไม่ถึงนะคะ ไปวางไว้ ไม่ได้ถือกล้องนะ ความน่ารักของพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ แล้วก็ พี่นุกมาแล้ว ตุ่ม ขางอได้นะท่านทูตนะ ถ้าท่านทูตเจ็บก็งองอให้ดูหน่อย ให้มีขยับขานิดนึงนะคะ ดูงวง ดูงวง ดู คุณพ่อนะคะ ดูงวงน้อยๆ สวิงหาของตลอดเวลานะคะ ดูงวง ดูงวงค่ะ เหมือนกำลังพูดนะคะ งวงน้อยๆนะ ดูงวงไง นี่ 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 พ่อ นมมาพ่อ พ่อนมอยู่ไหน พ่อ นม <laughs> นี่ พี่ฟิวก็ทำหน้าที่นะคะ ในการให้ขนมค่ะ พี่นุกก็กำลังปลดโซ่ออกจากหลักมัดนะคะ แล้วก็ พี่โอ๊ตก็อยู่ฝั่งข้างหลังนะคะ พี่โอ๊ตเป็นผู้ถือหางพลายศักดิ์สุรินทร์ค่ะ เป็นบุรุษผู้ถือหางพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ ข้างหลังนะคะ ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ พี่ๆยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ มีความสุข ทำให้เราเห็นถึงว่าพลายศักดิ์สุรินทร์มีความสุขแน่นอนค่ะ ที่อยู่ที่นี่ เพราะพี่ๆดูแลกันด้วยความรักนะคะ สวัสดีค่ะท่านทูตนะนี่คือท่าสวัสดี FC ใช่ไหมครับ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม พลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านเนี่ย มีท่ารับของนะคะไปแล้ว แอดขอโทษนะคะ ก็ของมันอยู่มุมนี้พอดีค่ะ กลับบ้านแล้วนะครับ ขึ้นไปพักผ่อนแล้วค่ะ ครบเวลา2ชั่วโมงในการ เดินขึ้นบ้านนะคะ ส่วนลีโอก็อยู่แถวๆนี้แหละค่ะ สุนัขตัวน้อยๆขาวดำนะคะ เดินวิ่งเล่นแถวๆนี้ค่ะ ก่อนที่จะขึ้นนี่ก็มาวิ่งเล่น แถวๆนี้เหมือนรู้งานเลยนะลีโอเนี่ยมาส่งพลายศักดิ์สุรินทร์กับ Tammadoo Channel พอดีเลย ลีโออยู่ข้างๆนะคะ ยังไม่เข้ากล้อง ไม่รู้จะวิ่งตามหรือเปล่า เดี๋ยวเราดูก่อน เราจะส่งกันจนลับสายตานะคะตอนนี้ เราจะส่งพลายศักดิ์สุรินทร์จนลับสายตาเลย ปั๊บ มาแล้วลีโอ นี่ค่ะลีโอมาแล้ว อ้าวจะไปไหนล่ะ ฮะลีโอ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะที่เข้ามารับชม Tammadoo Channel ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Tammadoo Channel ด้วย ก็กลับลากันด้วยภาพนี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะที่เข้ามารับชม วันนี้ขอสวัสดีค่ะ
ชื่อหมอโบทางโรงพยาบาลช้าง อยู่ลำปาง ตามตลอดนะอะไรเกี่ยวกับช้างดูหมด
หยอกหยอกกัน
วันแรกที่ลงเครื่องมาไปดูที่
วันนี้พอดีเครื่องร้อน
ออกตู้คอนเทนเนอร์มาเลย ครับตามมาตลอด
เจอกันใหม่ครับ
FC
กด subscribe ในช่องนี้นะครับ
อ้าวแล้วน้องหายไปไหนอ่ะ ไม่อยู่ไหนแล้วล่ะ
ลำปางสุวรรณภูมิมีครับเครื่องบิน
ไม่นี่มันช้าง
พี่เอาของพ่อก๊อฟให้หน่อยไปหยิบให้หน่อย
มีครับมีเที่ยวเช้า ลงลำปางครับลงลำปางบินตรงเลยครับ
พี่ไปเตะบอลแล้วนี่ เดี๋ยวกลับไม่ทันนะ กด stop ด้วย
แม่พ่อก๊อฟ
อ๋อ ลงเชียงใหม่
พ่อก๊อฟ
stop หมดเลย